คุณเชื่อหรือไม่ว่า คุณสามารถเลือกโลกอนาคตของตัวเองได้ เลือกที่เห็นโลกที่เต็มไปด้วยมลภาวะ หรือโลกที่เต็มไปด้วยอากาศบริสุทธิ์ เลือกที่จะเห็นเมืองที่ปกคลุมไปด้วยฝุ่นละออง หรือเมืองที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ เพื่อให้คุณสูดอากาศหายใจได้เต็มปอด ชีวิตที่ก้าวไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงกับโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน โลกที่เปิดโอกาสให้คุณได้ใช้พลังงานทางเลือกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อนาคตที่สิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยี สามารถเติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน ทุกอย่างคุณเลือกได้ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะอยู่เคียงข้างทุกการเปลี่ยนแปลงของคุณ พร้อมที่จะเปลี่ยนไปกับ MEA หนึ่งในผู้นำด้านการให้บริการพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคต ก้าวเข้าสู่วิถีชีวิตใหม่กับทุกไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณเลือก ให้โอกาสโลกได้กลับมาสดใสและมีชีวิตอีกครั้ง ร่วมเดินทางไปสู่การเป็นมหานครอัจฉริยะไปพร้อมกัน การไฟฟ้านครหลวง